สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับนี่ก็บ่าวคอมเซียนอีสานครับผม
ไปเบิ่ง
ป๊าดพี่น้องบ่าวคอมกำลังมาหอดครับ ปุ้ย ป๊าดพี่น้อง ละโงกล้วนๆเลย
อืม
ป๊าดเสียนเพิ่นเอาไปเบิดแล้วพี่น้องบ่าวคอมคือสิมานเนาะบัดนี้ มาครับ นี่บ่าวบิ๊กพอเขาไปเก็บในบิ๊ก สองดอกตัวนึง
โอ้ย คือแท้เนาะเนาะ
เดี๋ยวนะ สองดอก เออนั่นไต่มือดอกนึง ไต่มือเออ เฮ็ดอีเหลืองครับผม ป๊าดเฮ็ดละโงกเพิ่นได้เต็มกระตาพี่น้อง มาบ่าวคอมสิมานบ่เนาะบัดนี้
แม่นอยู่บ่
<laughs> แม่น
อือหือ
เอา เก็บ อยู่ในทางเลยครับพี่น้อง
แม่นอยู่
เหลืองแท้เลย เคลียร์เบิ่ง
มึงอะล่ะ
นี่ครับ เห็ดนกขาบครับพี่น้องบางพื้นที่เพิ่นก็กินนะครับแต่ว่าบ่าวคอมบ่กินครับผม โอ้สั่นพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขาครับผม ก็เห็ดเผิ่งนกขุม นี่ เห็ดเผิ่งหวานครับผม โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง นั่นขาหลุดขาโลนไปเลย เผิ่งหวานครับผม ดอกกำลังงามๆครับ ป้าได้ยินแต่เสียงออมแอมออมแอมพี่น้อง ออมแอมผู้ใด
โอ้ยเขาสิบ่อื้อมาอีกบ่
โอ้เขาบ่มาดอก <laughs>
นั่น
ป้าดเห็ดเผิ่งเหลืองพี่น้อง
อืม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ กำลังตาหักเลยพี่น้องนี่นะซ้ำนี่พอดีแกงเลยครับนี่เหยียบเหยียบเหยียบ
อืม อืมนี่โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง งามหลายครับผม
หลายหลายอีหลีเนาะ
ครับ มาครับบ่าวคอมกำลังมาหอดกัด พ่อใหญ่เรา4 โมงแล้วนะพี่น้อง มาครับบัดนี้
หาเบิ่งหาเบิ่ง
พออีกแล้วครับ เก็บดิ กล่องถือกน้ำครับพี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ปาดดอกนี้พี่น้อง บ่าวคอมวนจนหว่าเลยครับ จังค่อยเห็นนี่ โอ้ย งามแฮงครับ ใส่ละบัดนี้ เอ้า มันหมานครับผม เฮ้อ หักแล้ว เห็ดหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ่งเขาครับผม พู้น ดอกบักอย่างใหญ่เลยครับ พ้อเห็ดเผิ่งขาลายแล้วครับผม เห็ดเผิ่งเขาครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ ดอกนี้เฒ่าแล้วครับ พู้น อันนั้นกะเฒ่าครับ พี่ข้างเงาไม้พี่กะเฒ่าครับพี่น้อง ดอกจูมเพิ่นครับ กำลังออกใหม่ครับผม ดอกงามแฮงครับผม กำลังงามเลยครับ พี่น้อง พู้นครับ มีแต่เห็ดเบิดเลยบัดนี้ พอแล้วครับ เห็ดเผิ่งเขางามๆ ครับผม ปาด ยุงหลายครับพี่น้อง เห็ดก็งามครับ เห็ดเผิ่งหวาน พี่น้องบ่าวคอมยังเตะครับผม อะไรแล้วเนี่ย ละโงกบ่ ละโงกขาวครับพี่น้อง อีกดอกหนึงครับผม ให้ละโงกกำลังงามๆเลยครับ ยุงกะหลายหลายพี่น้อง สั้น เห็ดเผิ่งเขาเลียตาเขาครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังออกใหม่กับมี่ครับพี่น้อง ดอกหน่อยเพื่อนเนาะครับ งามแฮงพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขางามงามครับพี่น้อง
เต็มกระตาย เก็บไปก่อนเลย
เห็ดเผิ่งเขาครับ เผิ่งหวานครับ
กูเห็นละโงกดิน มึงมานี่มึงคือบ่เอากูสามสี่ โอ้ยจะเป็นงามโว้ยถ่ายรูปพร้อม โอ้ย นี่เด้หมอหน่อยๆผู้ใดนี่ข้องบ่
บ่ค่อมตี
โอ้ย ซื้อเพจหยังกว่า
บ่าวคอมเซียนอีสานครับผม
เอาแล้ว
เห็ดเผิ่งเขาครับพี่น้อง อุ้ยดอกนี้งามแฮงพี่น้อง เห็ดเผิ่งเขาอีกแล้วครับ เห็ดเผิ่งเขางามๆครับพี่น้อง อุ้ยดอกงามแม่พี่น้อง เห็ดเผิ่งเขาครับผม นี่ ดอกหนึ่งครับ เก็บเรื่อยๆไปครับอุ้ยพี่น้องงามแห้งครับ เห็ดเผิ่งเขาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอุ้ยดอกใหญ่เพิ่นครับ อุ้ยเปิงเคืองเลยครับ เออแม่นหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง เห็ดเผิ่งหยังเนาะบัดนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง ขาขนๆพี่น้อง ลังหมอกๆ <laughs> ขาขนๆแต่ว่าเป็นตะแกงแสบพี่น้องนี่ครับ พอแล้วครับเห็ดเผิ่งเขาครับผม อุ้ยดอกงามๆครับ ปาดมีคนเก็บกองให้ครับพี่น้อง เก็บใส่กระตาเฮาทันแล้ว <laughs> มาครับมีแต่ดอกงามๆเลย เดี๋ยวของหวานแล้วก็ของขมนะพี่น้อง นี่ครับ เผิ่งคาไล่ครับผม อุ้ยเผิ่งนกขุมครับพี่น้อง จุ่มเดียวเลยครับ เผิ่งคาไล่ครับงามๆ ใส่กระตาเราครับ ดอกกำลังพอดีเลยครับผม เห็ดเผิ่งเขาครับ รังที่ตามหามานานครับผม นี่ พออีกแล้วครับ เห็ดอีเหลืองกำลังออกครับพี่น้อง กล่องคือบโฟกัส สามดอกครับผม เห็ดหายากยากครับผม เทื่อสิพอดอกหนึ่งเนาะครับ อยู่ในหลุมครับพี่น้อง บ่าวคอมเคลียร์โป่งมากครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง หามาแต่หมกโดนครับกำลังพ้อ เห็ดตับเต่า เห็ดอีดำมันเนาะครับผม ป๊าดพ้ออีกแล้วครับผม นี่ดอกงามๆเลยครับ เบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งเหลืองครับ ครับ และนี่ก็คือผลงานของบ่าวคอมในมื้อนี้ครับผม ครับ บ่าวคอมก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวคอมนำเด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม